สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของความรัก ความรักของแต่ละคนมีความหมายที่แตกต่างกัน ความรักคือการเสียสละ ความรักคือการให้ ความรักคือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข แต่บางทีความรักของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ความรักแต่ละสถานะก็แตกต่างกัน แต่ครั้งหนึ่งในชีวิต บางครั้งความเจ็บปวดที่เราได้เห็นคนที่เรารักเดินจากเราไป มันก็คงไม่ต่างอะไรกับการที่เรารั้งคนที่รักและหมดใจให้อยู่ต่อ สุดท้ายขอให้คนที่มีความ